สวัสดีครับคู่ที่1หมากฮอสออนไลน์นะครับ เราเดินก่อน คู่แข่งเดินหลังไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ขึ้นไป มานี่ขึ้นไป ปุ้มปุ้มปุ้ม เราเดิน ปุ้ม ปุ้มครับ ไปนี่ เดินแต้มนี้ ขึ้นนี่17 14 19 15อนาคตนะผมคิดไว้นะครับ เพื่อไปทางเพื่อกลุยทางไปเข้าฮอต อ้าวโดนต่อก่อนซะแล้ว <laughs> โดนต่อก่อนเสียแผนมาแล้วครับตอนนี้ ต่อค้ำสูง ขึ้นนี่ เบียดกิน ปิด เบียดสูง เขาเดินยากแล้วครับตอนนี้ คู่แข่งเดินยาก ถ้าเราเดิน19 16ให้กินก่อนแล้วเดิน15ไป10เพื่อต่อ แล้วเราหลุดเข้าฮอต น่าจะยอมเสี่ยง น่าจะลองเสี่ยงดู นี่แหละครับเราหลุดเข้าฮอตแล้ว ทีนี้เราก็มาไล่กินเบี้ย3ตัว4ตัวนี้ ไล่กินเบี้ย3เอาละครับเขายอมให้กิน1แล้วมาเข้าฮอต ไล่กิน1ตัว หนีมานี่ ไปนี่ เอาละถ้าเขาเข้าฮอตเขาก็ต้องเสีย1ตัวนะครับเอาละครับเสียอีก1แล้วงานนี้ เข้ามานี่ จับกิน1ปิดนี่ มานี่ เอาละครับงานนี้ ต้องมีการยึดพื้นที่นั่นแหละครับยอมแล้ว ขึ้นนี่ ไป มานี่ สูง ขึ้นไป เบียด ปุ้ม เบียด ปุ้ม เดินปุ้มไว้เป็นดีครับ เดินปุ้มไว้ได้เปรียบ มันแน่นนะครับก็คือมันแน่น แต่มันแน่นดี อีปุ้มนะครับ ขึ้นมาทรงนี้ เบียดไป เอาละครับต่อนะครับคู่แข่งเลือกที่จะต่อ ต่อเหมือนกัน งานนี้ ต่อยึดพื้นที่ ไป ต่อเพื่อยึดพื้นที่ งานนี้อาจจะได้กิน3ต่อค่อยดูนะครับท่านผู้ชม งานนี้อาจจะมีเฮ แม่คู่แข่งหลบก่อน ถ้าเรา 16 19 14 18ก็น่าจะเข้าฮอตได้ไป ยอมเสียตัวหนึ่ง เดินหนีมานี่ ลงเข้าฮอต จะมาต่อ ขึ้นไป มานี่ กิน เข้ากิน เข้ากินเข้ากิน เอาแล้วลงมาแล้ว กินฟรีหนึ่งตัว กินอีกหนึ่งตัว กินไปหนึ่ง ได้กินอีกหนึ่ง เขาเข้าฮอต เตรียมฆ่าฮอต หนีมานี่ ไปนี่ ขึ้นนี่ ให้กิน ให้กินสองเลย เสร็จแล้วก็ให้กินอีก นี่แหละครับ ซิกแซกไป เรียบร้อยครับ <coughs> มาถึงคู่ที่สอง ไป คนนี้คะแนน 1,800 นะครับ โอ้สุดยอดมาก 1,817 คะแนน โอ้เดินอะไรนี่ เดินซีอุยไม่มีที่ติเลยงานนี้ ซีอุยซีอุย ขึ้นนี่ ไปนี่ เข้ามา ไหวไหมนี่เรา <laughs> ไหวไหมเรา ไหวไหม มาแล้ว ขึ้นนี่ ต่อ อุ้ยโดนต่อสองนะครับท่านผู้ชม โดนแล้วเรางานนี้ โดน 1,800เล่นงานแล้ว เจอ 1,800เล่นงานแล้วงานนี้ แล้วซีอุยแต้มเนี้ยเล่นด้วยยากเลยนะ เล่นด้วยยากมากครับ โอ้สุดยอดเลยแต้มนี้ น่าจะไม่ไหวครับเรา ต่อไว้ก่อน ขึ้นนี่นะ ดูแววแล้วเสียเปรียบแล้วครับตอนนี้ ไม่ไหวไม่ไหว เจอของจริง เจอของจริงของจริง ไม่น่ารอดครับผม หนี ไล่ไปเรื่อยๆเราก็น่าจะจนนะเนี่ย <laughs> เพราะว่าเราจะต้อง มันจะไปจนอยู่ตรงหมายเลข22นั่นแหละถ้าเขาไล่ไปเรื่อยๆนะ เพราะมันไม่มีที่หลบแล้ว สุดยอดเลยครับแต้มนี้ดีมากเลย แต้มซีอุยนะครับ เอาละครับเขาไม่ไล่นะครับเขาเดินดักหน้าอ๋อเขากะถ้าเราเข้าฮอตเขาเดิน26 22เลย คือเขาเดินกะว่าปิดฮอตเราเลยนะครับ งั้นเราต่อออก แม่แผนการสุดยอดเลย กะว่าแบบล็อกเราเลยนะครับหมดสิทธิ์เลย เมื่อกี้นี่ จับนี่ ซ้อนท้าย จับนี่ จับนี่ ลงมา ลงไป สู้ให้ถึงที่สุดก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มาแล้ว บีบกิน ไม่ได้กินง่ายๆอยู่แล้วแหละครับ เรานะไม่ได้กินเขาอีกแล้วแหละไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้กินเรานะ เข้านี่ เข้านี่ <coughs> ขึ้นมา เข้าฮอต หนีมานี่จะมาฆ่าฮอต หนีก่อนเขาจะฆ่าฮอต ถ้าเขาเดิน12มา8เขาโดน2ต่อนะครับเขาไม่เดินแล้ว จับนี่ เราฮอต2เขาฮอต1นะครับ เราเสียเปรียบจำนวนเบี้ย แต่เราได้เปรียบจำนวนฮอต จับนี่ ขึงยาวนี่ดีกว่า หนีไปนู่น จับนี่ ตอนนี้เวลาคู่แข่งกำลังจะหมดครับ เราเริ่มได้เปรียบในบางเรื่อง จับนี่ มานี่ ต่อนี่เลย กิน ลงมานี่ ถอยยาว เดินนี่ จับนี่ เอา ฝืนให้ถึงที่สุด แม้จะเสียเปรียบ 1,800นะครับ ไม่ใช่เล่นๆ สำหรับคนนี้ มานี่ จับนี่ มานี่ ไปเข้าฮอตอีกตัว เขาก็คงจะมาฆ่าฮอตนี่แหละ สำหรับตัวนี้ มานี่ ลงนี่ ต่อทางนี้ เข้าฮอตไม่ได้นะครับ เข้าฮอตโดนต่อ2เลย 25 29เลย เอาละครับ เรากลับได้แล้ว เกือบหลับกลับมาได้นะครับ งานนี้ โอ้โหนะครับ สุดยอดเหนื่อยมากสำหรับแต้มนี้ กระดานที่2จะตัดหน้าให้ตัดเลย ตัดพัว ขึ้นไป มานี่ขึ้น 1,800นะครับ 1,800ไม่ใช่เล่นๆ ขึ้นนี่ ทรงดาว ทรงนี้ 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 ขึ้นนี่ เอาละครับ ตัวนี้ตัวร้ายเลยนะเนี่ย2 มา 7เนี่ย ขึ้นนี่ เกือบหลับกลับมาได้นะครับเมื่อกี้นี้ ขึ้นสูง ขึ้นมา ไป โอ้โดนอีกแล้ว โดนทรงนี้อีกแล้วเรา ขึ้นนี่ มานั่น จัดนี่ ไปนี่ แทรกเข้ามาครับผม หนี มานี่ ลงฮอต ขึ้นมา ลงฮอต ต่อนี่ เข้ากินเอาละมีแผนร้ายกาจ ถ้าเราเดินนี่เขาจะต่อสอง เดินหนี ยังไงเขาก็จับกินอยู่ดีเนาะ เขาก็ไล่กินอยู่ดีนะครับ นั่นแหละครับไล่กินอยู่ดี ไปครับ เสมอ มานี่เดี๋ยวขอเสมอสิเขาจะยอมไหม ไม่ยอมนะครับท่านผู้ชม ไม่ยอมให้เสมอ ไป ก็ไม่ยอมเสมอ ไม่ยอมก็คือไม่ยอม ฝืนใจกันไม่ได้ ไป <laughs> ก็ติดชึ่งอยู่ประมาณนี้แหละ มานี่ก็ ลงนี่ มานี่ ลงนี่ <coughs> มานี่ มานี่ เราก็ไม่ยอมให้เขาแทรก13 17ง่ายๆแหละครับงานนี้ ความหมายของเขาก็คืออยากแทรก13 17เพื่อมาเข้าฮอตตัวที่2กินฮอตซะเลย <coughs> ถอยไป เข้านี่ จะฆ่าฮอต หนี ตามมา ก็ไปนี่ ก็มานี่ เรียบร้อยครับก็เสมอเหมือนเดิมโอเคครับ